ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับโดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตร มาเว้าจากับพี่กับน้องเป็นประจำทุกมื้อนะครับเนาะแต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตร มาฝากพี่ตอนน้องเป็นประจำนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮามาเว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนวิธีการของการเฮ็ดนาปังอยู่พื้นที่หม่องนี้ครับ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับพิกัดนี่อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับขั้นตอนตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการหว่านข้าวแล้วก็เป่งน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็คือขั้นตอนการขอดน้ำครับพี่น้องครับนะซึ่งขั้นตอนการขอดน้ำสิมีอุปกรณ์หรือว่าขั้นตอนวิธีการเป็นจังไดไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับก่อนเฮาสิทำการขอดน้ำเนาะเฮามาเบิ่งพื้นที่สำหรับไฮ่นาของเฮาครับนี่ครับตอนนี้ครับพี่น้องครับอุ้ยนี่ครับได้การแล้วนี่ สำหรับตอนนี้หลังจากที่เป่งน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลปรากฏว่ามีบางส่วนนะครับที่น้ำยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ นั่นแหละคือหม่องเที่ยวสิไปขอดเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปได้เบิ่งนะครับว่า นี่ครับมาใกล้ๆครับทั้งนี้ครับนี่ น้ำก็สิมาตามที่คลองที่เพิ่นขีดเพิ่นกรีดไว้นะครับ หลังจากนี้ก็สิลงมาตามนี่ครับนี่คือท่อ PVC เนาะขนาดนี้ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5นิ้วเนาะครับเนาะเอาครับมาทั้งผีบัดนี้ มาทั้งผีครับบัดนี้ หลังจากนั้นก็ลงทางคลองน้ำหรือว่าลงทางห้องเมียงครับพี่น้องครับนี่ ลงจากท่อนี่นะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ไปทางกุดครับพุ่นพุ่นครับบัดนี้ครับพุ่น ครับบัดนี้ นั่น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 ครับพี่น้องครับนี่คืออุปกรณ์ในการขอดน้ำนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ในพื้นที่ของเฮาเนาะครับนี่เนาะ อันที่หนึ่งคือบักจกนะครับ จอบหรือบักจกนะครับ อันที่สองนี่คือกระบวยนะครับในการตักน้ำเนาะ นี่ครับเอา รายละเอียดต่างๆเป็นยังไงครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับพ่อพี่น้องครับ ไฮ่นาหลังจากที่เฮาได้ทำการเป่งน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อสิให้เมล็ดเขานะครับ มัน สามารถสิงอก สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เนาะ ซึ่งไฮ่นานี่ครับ ถ้ามีลักษณะของการเป่งนะครับที่ ได้ผลนะครับก็คือเป็นพื้นที่แห้งๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ แต่ว่ายังมีพื้นที่บางส่วนของไฮ่นานี่ครับที่ยังคงมีน้ำอยู่หม่องนี้อยู่เนาะ ภาษาอีสานเพิ่นว่าเป่งน้ำบ่ตกเนาะ ครับซึ่งหม่องนี้ล่ะครับเฮาสิมาทำการขอดน้ำครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆของการขอดเป็นจังไดครับเฮามาเบิ่งกันเลยครับผม เอามาครับพี่น้องครับบาดนี้มาครับบาดนี้ ครับมาครับ ครับพี่น้องครับก่อนอื่นเราต้องเบิ่งว่าต้นสายปลายเหตุนะครับของการที่น้ำมันยังขังหรือว่าน้ำมันหงอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเกิดจาก หม่องใดเนาะ เพื่อเฮาสิทำการ เปล่งออกขอดออกนะครับเพื่อเสียน้ำตรงนี้ครับมันลดลงไปเนาะ โอเคครับเริ่มเลยครับบาทที่นี่นะครับ นี่ครับ นี่เขาก็เบิ่งว่าเกิดจากตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ เพื่อเสียมันไหลไปทั้งพุ่นครับนี่ต้นสายปลายเหตุเนาะ หลังจากที่มันมาตามร่องกีดแล้วครับพี่น้องครับนี่ เฮากะสิ ให้มันลงมาทั้งนี้ครับบัด ครับหลังจากที่เฮา ได้เปิดทางน้ำออกนะครับผลปรากฏว่าตอนนี้น้ำสิไหลมาทั้งผีแล้วครับนี่ ครับเห็นบ่ไหลวุ่นๆไปทั้งพุ่นเนาะ เห็นน้ำมาแล้วครับไหลมาทั้งผีแล้วครับบัดนี้เปิดทางน้ำมา มาครับทางนี้บัดนี้ ครับนี่ครับน้ำก็ไหลมาจากทั้งพุ่นครับ มาเพื่อสิมาโฮมกันอยู่หม่องนี้ครับอยู่แก่หม่องนี้เนาะ เอาหลังจากนั้นครับบ่มีปองออกครับบัดนี้ น้ำบ่มีปองออกนะครับเฮาสิเอาไปทางไหนครับพี่น้องครับบัดนี้ เฮาก็สิทำการวิทย์ครับนี่โดยใส่กระบวยนะครับซอยในการวิทย์ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับนี่ เฮาก็ทำการวิทย์ น้ำ ให้ลงห้องเหนียงครับนี่ วิทย์เรื่อยๆ นี่ ครับ นี่ครับบัดนี้น้ำกระสีมาเรื่อยๆครับน้ำกระสีมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ใช้เวลาบ่โดนครับสำหรับให้นี่ มันกระสี แห้งเนาะ นะครับ มัน ก็ใช้เวลาบ่โดนครับหลังจากมันก็สีแห้งซ้ำมูครับพี่น้องครับเนี่ยเห็นบ่ครับพื้นที่แห้งๆครับผม เอาบัดนี้มาวิทย์กันต่อเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เขาทำการขอดน้ำอยู่ให้นั่นนะครับ แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไป เข้าไปอีกให้อีกต่อไปนะครับพี่น้องครับ ซึ่งก่อนเข้าสิไปนะครับ ก็ให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นให้นี่ครับนี่ สำหรับให้นี่ครับ หลังจากที่เป่งน้ำออกแล้วผลปรากฏว่ายอดเยี่ยมเลยครับนี่แห้งดีปัญญังครับ แต่ว่าให้ทั้งนี้ครับพี่น้องครับนี่ยังมีน้ำบางส่วนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาสิไปทำการขอดอยู่ตรงนี้ครับ เอามานำกันเลยครับพี่น้องครับบาทที่นี่มา เอาครับพี่น้องครับ นี่คือพื้นที่ที่เฮาสิทำการขอดน้ำอีกไฮ่หนึ่งครับ สำหรับไฮ่หน้าไฮ่นี่ครับปิงบ่ตก โอ้หลายพอสมควรเนาะเอาดังนั้นวิธีการนะครับเฮาก็เบิ่งต้นสายปลายเหตุนะครับว่า น้ำมันสิออกไปทางใดได้เนาะเฮาก็เลยสิทำการ ขอดน้ำครับเอาจากทางนี้นะครับ โดยวิธีการนี่ น้ำอยู่ทั้งคุณนะครับเฮาก็ต้องซอยในการเปิดทางน้ำมานะครับทั้งพีเนาะเอานะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ เฮาสิเปิดทางน้ำนะครับ จากทางนี้นะครับ ออกไปทั้งพุ่นนะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผม เบิ่งกันเลยครับ เอาพี่น้องครับบายนี้เฮาเปิดทางน้ำมาจากทางพุ่นครับ เพื่อสิมาไหลโฮมอยู่หม่องนี้เนาะ เพื่อมันสิได้ไหลออกไปทางพุ่นครับ พี่น้องครับบายนี้ เอา นี่ครับ นี่ บานี้หลังจากนั้นก็สิได้ ไหลออกมาทั้งผีครับ พี่น้องครับนี่ ออกไปทั้งผุนต่อไปครับ ครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งอีกไฮ่หนึ่งครับ ตอนนี้ครับพี่น้องครับเหลียวไปเบิ่งทั้งนั้นครับ ไฮ่นี่พึ่งเป้งวางได้ไดนี่ครับเนาะ ตอนนี้น้ำกำลังไหลลงนะครับ พอนี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งใกล้ๆครับนี่ นี่ครับกำลังไหลเลยทีเดียวนะครับ เพื่อสิลงทางนี้ครับทางคลองน้ำทางห้องเหนียงลงขุดต่อไปเนาะ บาดนี้เฮาก็สิมาซอยนะครับ ในการเปิดทางน้ำให้เพิ่นเนาะ ตอนนี้นะครับนี่ มา ครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ ให้น้ำได้ไหลอย่างสะดวกครับ พี่น้องครับนี่นี่เห็นบ่นี่ นั่นเห็นบ่ นี่ครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ หลังจากนั้นก็มาเปิดทางนี้ครับ พี่น้องครับนี่บ้านนี้ ให้เพิ่นพาออกมาทางนี้เนาะ ส่วนนี่ครับนี่นี่ นี่ นี่ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับก็ให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นบรรยากาศนะครับของวิธีการนะครับในการขอดน้ำนะครับในพื้นที่เฮ็ดนาปัง อยู่หม่องนี้เนาะโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับเนาะ เอาท้ายสุดก็ฝากไว้พี่น้องป้องปายนะครับในการติดตามนะครับในการกดไลค์ในการกดแชร์ ในการกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกดหมักกระแลงให้นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับทีมงานนะครับ ได้เฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับซุมือเลยทีเดียวนะครับเนาะ ครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานกันสิได้ทำการขอดน้ำกันต่อไปครับหลายๆไฮเนาะตอนนี้เนาะ นะครับเอากสิขออนุญาตบาดค่ำพ่อพี่น้องนะครับ ในการลุยกันต่อไปนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องไป ไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับครับผมโอ้มาครับมาลุยกันต่อครับ